สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ขอบ่าวโจนัด ชาแนลครับมื้อนี้เขาก็สิพาลงไปเลาะหาเห็ดเด้อครับผมสาวสกลลงไปก่อนแล้วครับพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นได้เห็ดเพิ่นเลยเอิ้นบ่าวโจครับผมจะได้เขาเป็นกำลังใจให้บ่าวโจนํครับผมมื้อนี้เฮาสิข้ามถนนลงไปป่าหน้าบ้านนี่ครับเห็ดพอออกกันเด้อพี่น้องให้บ่าวโจสิลงไปป่าหน้าบ้านนี่แหละครับผมไปลุ้นมันๆนะบ่าวโจเด้อครับว่าบ่าวโจสิมันหน่อยมันหลายปานใดเนาะครับเนาะไปครับผมไปเลยครับ พี่น้องบ่าวโจพาไปพี่น้องไปหาเห็ดครับย่างข้ามทางก่อน เอาแต่คนมาเคลียร์ว่าเห็นเห็ด ข้ามถนนจากหน้าบ้านลงมาเลยเด้อครับนี่ ข้ามถนนลงมาก็มาใส่รถเห็ดออกหน้าบ้าน มีบ่สาว ฮะ โอ้ยห้องเข้าบ้านได้ดอกหนึงว่าซั่น เห็ดออกข้างเห็ดออกตรงกลางบ้าน
คนหมานมา
น่าพี่น้องพออีกแล้ว
หืม
เฮ้ยดอกหน่อยเพิ่น ต้องไปหากินไกลเห็ด
อืม
เก็บมันลงไป นะครับ เอาเอาลุยเห็ดกันมาดิ ลุยเห็ดกันลุยเห็ดกันพี่น้อง มันแตกมันแตก
มันฟู
โอ้ยยังว่ามันแตก
มันแตก
แตกว้าว
โดยโอ้พี่เท่า
เอาฝากกันบ่มีแนว
พุ่นพุ่นพุ่น
บ่มีแนวเคลียร์เหรอ เอาแม่
เขาก็บอกเสือกันยาวมาให้นำ
มึงอย่ามาพูดสนุกน้องฟ้า
ฮะ
น้องฟ้ามันว่าเพื่อความสนุกมันวะ
พี่
พาไปแกง
เอาใส่กันบ่
นี่เฮียลงอ่ะ
ใส่อีก มันแตกๆจะให้กูพี่น้อง ป๊าดเห็ด เดี๋ยวออกเห็น
<laughs> จนเหี่ยว
เหนียวมันเด็ด
อืม
เคี้ยวเบิ่งเคี้ยวเบิ่งหมองนู่นเนี่ยนั่นมันสิออกนี่ นั่นนั่นนั่นเห็นบ่เห็นบ่ น่ะเห็นบ่เจ้าเห็นบ่
ฮ้อน
มันออกไปเงี้ยเลย
อืม เหยียบหินผีกไปเฮ็ดฝูงขึ้นพี่น้อง นั่น มันเป็นหยังแตก
โอ้ย
เคี้ยวเบิ่ง
เฮา
เยอะแยะเยอะ
ฮะ
แดดแต่
เดี๋ยวแล้วเนาะ
บ่ได้เอาเสื้อกันยาว
กลางแจ้ง
บ่ได้เอาร่มมา
แตกก็จังบ่เป็นตาคือเห็ดเนี่ยเป็น
อืม
เอ้าแม่นอยู่บ่เบิ่งดูแตกคักแท้
อุ้ย
อุ้ยแม่นโอ้ยอ่อนๆฝ้ายบ่
อุ้ย แม่น
เฮ็ดบ่ฝ้าย ป๊าดตัวนี้ยังบ่คักเด้อพี่น้องมีสองหม้องเด้
อืม
อ่อนแฮง แตกอยู่ลึกเนาะ เบิ่งหยังนี่เบิ่งหยังนี่
โอ้ย
โอ้ยปาด
ปาดแล้วเว้ย
พี่อย่าเหยียบพ่อฟ้าอย่าเหยียบ
อ่ะอันนี้ด้วย
อืม
อือ
อืม
อันนี้อะไร
เดี๋ยวนุ้ย
แล้วมันเหมือนทางรถ
เบิ่งมันแตกด้วยนี่นะ
มีทางหมดเหรอ
อ้าแตก ดอกน้อยๆแตกคักแท้มันอยู่หน้าบ้านลูกหลานมาเต็มเลยพี่น้องมาเคลียร์เห็ดนำ
อืม
อืม
อืม ฝ้ายฝ้ายเป็นฝ้าย
ไปไฟ อืม
อืม
อืม พอฝ่ายเนาะอันนี้พอนางเพิ่นสิเกี่ยงเลยเด้อครับอันนี้เป็นเห็ดพอฝ่าย
อืม อุ้ยอ่อนๆดินี่ ฝ้ายก็อ่อนอยู่เด้ อ้วน
<laughs> โอ้โห
อืม
โอ้ย
อืม อืม หอม
อืม คืออยากแตกขึ้นบางหันนี่ได้ ยางมือนำกันเป็นสิบบ่เห็น
คุณนะ อืม ไหน
พี่เด้
อืม
พี่ก่อน
อุ้ย
ไผล่ะ
พี่อันเนี้ย
พี่เธอสกลเคลียร์เบิ่งทางนี้คัก ดอกบ่ทันใหญ่เด้
อืมคุณน่ะ
โอ้ยเสือเพิ่น
เชื่อเพิ่นอุ้ยเท้าอุ้ยเท้า
โอ้ยปาดเบิดแล้วพุ่น อ่อนๆนึงว่ะ
อยู่ในหินแห่เนาะ โอ้ยแย่อยู่ เท้ามันยังบ่ใหญ่
ย่างข้ามเฮือนมาบ่ทันบ่สิบ
เอาไว้มันใหญ่ก่อน
ยี่สิบเมตรอยู่
ข่อยบ่คือบ่เห็น
หอม
หอมเนาะ อ๋อพี่
นี่เขาสิเหยียบบ่ได้เลย
ไหน
ก็เฮ็ดเลย
อือพี่
ใช่ละ
เย้
อืม อืมปาดอ่ะ
ปาดบ่
อืม
เอ้า อ๋อ
มื้อนี้บ่าวโจเทครัวเด้อครับเด้อบ่เข้าป่าบ่ได้เข้าป่าเนาะ
จ้า
เทเฮ็ดซ่อมแซมบ้านพี่น้องฝนตกมันรั่วครับก็เลยซ่อมครัว เทพื้นซื่อดอกบ่ได้ซ่อมหยัง
ซื้อของมาเตรียมไว้พร้อมไปซื้อของมาจ้ะ
สาวสกลก็สิไปเฮ็ดบายศรี ถวาย องค์ปู่ย่าเฮานำ ก็เลยบ่ได้ไป เข้าป่าครับก็เลยว่า เฮ็ดงานเฮ็ดหยังแล้วก็เลย ลงมาเลาะเล่นหน้าบ้านก่อนนะสิเฮ็ดออก
อือหือ
นาบ่แตกกันยังมีวะ
แตกแล้วปู่
อืม
แตกบักใหญ่บักใหญ่ที่บ่พากันเห็น
<laughs> ถ้ากันกายอยู่เลยวะ
อืม
อืม
เฮ็ดเพาะพายดอก
ย่างไปสิแม่ดอก เห็นไหม มา ได้ล่ะ อืม อืม
เอาหมวกมาเลยว่า
เอา
ตามาดีๆเลย
เนาะ
แค่ตายเห็นตรงนี้
แม่นเดี๋ยวสิไปเอาเตรียมอุปกรณ์ก่อน ใส่พอ
พี่ดีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวสิ
หนีไปเบิด
เป็นฝายเนาะ
ฝ่ายแต่ว่าเขาเย็บเข้าไปข้างในมันจะเป็นหนัง มันอยู่ปนกันอยู่ครับ
แมน อืมมันก็สิแมนบ่จักนี่ แมนอีหลี
มีแล้ว บ่เห็นหู
ใช่เห็นบ่ อืม มันน้ำหินแห่เฮ้ย
บ่าวโจ้เก็บมือว่านมือมือว่านมือก่อนแห้งเก็บแต่ทางดำ <laughs> บ่ดีนี่ แต่เห็นเป็นเห็นพอหนังเนาะ ขึ้นถนนดำพี่น้องริมถนนดำไปเลย
อืม
เขาก็สิว่าอยู่ดอกมันเฮ็ดหยังริมถนนเขาจะ
อืม
แล้วคนบ่ไปล้างแตนนี่โอ้มันสิ หลายเว้ย
เบิดแล้วบ่
คนเข้าเดินเรียน
แม่นบ่นี่
คนเข้าข้ามไป
เที่ยมันมันแตกๆมันพี่น้อง
นั่น
พูนอยู่ลึกๆพูน
พี่
อือ
บาดแล้ว
เปียกเลย
โอ้ยวนแถวอันนี้เนาะ
ฮะ
โอ้ยจะเห็นแตก
แต่บ่ใหญ่อย่างเดียว
อืมอืม
อืม
ให้พ่อฝ่ายให้พ่อ
นี่ ก็เป็นอย่าง
พูดทางในบ่แล้วแต่สิมีให้พ่อหนัง
ไม่ใช่ล่ะ
นี่
เดิน
นี่
เอาเก็บเอา
เดินช่วงเดินช่วง
ให้พ่อหนังตัวนี้
พอหนังเด้อครับตัวนี้ นั่นๆโอ้แม่นแล้ว เพิ่นแตก อยู่ติดกันเลยพี่น้องหนังกับฝ้าย เดี๋ยวบ่าวโจให้เบิ่งดอกนี่ มื้อเช้า ไม่ไหวเขาตา
โอ้โทษโทษ อือหือ
อืม พูดเลยสิหาบ่อวด น่ะ
อุ้ยพี่
พูด เป็นผู้ ไอ้แบบไอ้เคลียร์ตู้นึงหันนู่นนึง
ไป
อันแรกนั่นแหละเออ
อืม
เลยกันมาเออนี่นี่มาวางฟุตสอนนู่นเออ
เห็นบ่ มานี่
มามีบ่
อุ้ยพี่
พูดวุ้ยขึ้นโคนโอ้ย เฮ็ดบ่ขึ้นโคน
อะไรโดโด้
หาแม่น้อย คุณโดไม่หาล่ะ เบิ่งในน้ำส้มได้ สาม สี่พุ่นเห็นบ่กองกันอยู่นี่
มันบ่เห็นมีเลย นี่ บ่เห็นมีเลย
อื้อหือ
นู่นก็เบิ่งเปิดเบิ่งมันแตกดีแหละ
นี่ บ่มี บ่เห็นมี
ไม่มี บ่มีบ่มีเพิ่นนะ
มีเคี้ยวไหมครับ
ฮะเดี๋ยวเถอะเกี่ยวหมูนี่ก่อน
เถอะ
นี่ก็จะว่าแถวนี้ก็
นี่บ่
อืม
นี่นี่นี่น้องนี่เห็นแล้ว
อืม
นี่นี่แตกนี่ครับ
อืม อืม
อืม
โดโดยอมแพ้เลยเว้ย เอา
โอ้ย
<laughs>
เอาขี้กระบุกมาใส่กันบัดนี้
มันตัวหน่อยจังซี่บ่เป็นตาย้านบ่นี่
บัดนี้โทรศัพท์สิหลุดมือ
อุ้ยมันสิใหญ่อยู่เด้นี่
เอาสกุลเคลียร์ไปพุ่นครับ หันให้มันแตกนะแม่นบ่ห้อยแตกมันนะสุดใบไม้เออ
นี่
นะครับสาวสกลเปิดหาอีกก่อนพี่น้องบัดนี้ ลงมาพอคุ้มทรัพย์
โดอย่าเหยียบไป
เฮ็ดพอผาย
พี่
เอาเอาเอาสาวสกลเร็วๆ
นี่
โดอย่าเหยียบเด้อลูก
หมดที่แตกหั่ง
โอ้เดี๋ยวนี่
ใช้หมด
ไม่เห็นว่าเนี่ยนี่
มันบ่จัก
เอาไหม เอาเรื่อง จิ้มสิเด้อจิ้ม กูว่าไป เดี๋ยวไป จิ้มไป
อืม
เออ
อุ้ย
อืมเดี๋ยวอู้จะเจ้า
ตักส่วนใหญ่ๆนู่นก็ตักไกลๆดิล่ะ
ฮะ
เออ
ตักบ่เป็น
อืม
เห็ดเพาะผายบ่คือเห็ดเพาะหนัง
ตักให้ไกลๆมันจะใหญ่มันจะใหญ่ถ้าตักบ่
นั่น โอ้ย
ย้านงัวกัด
ถึง นะ ถ้าตักบ่วิดนะ
อืม
ยางออกได้ตลอด
อืม
โอ้ย
หือใช่เลย บ่เฒ่า
เอา
ใช่เลย
ยิ้มมองมันอยู่พี่นะ
ยางออก
เออมันอยู่หันแหละ นั่นปักดอกมันเลย
อุ้ยนั่นตัดซ้ำ
บ่ถึงมัน
บ่เห็นติดอกมันมั้ง
บ่
ตอนตัดหันถ้าจิ้มบ่ถึงมันดอกใหญ่
โอ้ยเนาะ อืมแม่น
อือ มันแตก
นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มีอีกดอกหนึ่งในหมองจิ้มมัน
โอ้ย
อ่อนๆ
นี่บ่
นั่นแหละเออ
กระโดดเอาหบ่เบิดไปจิ้มมันมาให้ย่องอยู่ในดินก็บ่เบิด
ดอกใหญ่ คือ ดอกอ่อนก็แซ่บอยู่เด้พี่น้องที่พ่อผายก็ดิพอกินอยู่ได้ครับ
แม่น
ครับว่าผู้อันนี้ก็ต้มจิ้มเกลือเนาะต้มเกลือครับ
คือบ่ อยากถึง
แม่นต้มเกลือแซ่บ
แต่ไม่จิ้มบ่ถึงเลย
ต้มเกลือแซ่บเด้ โอ้โห เหยียบไปคือมันเทียงตาก
ฮะ อะไร พี่
ใช่สาว
มันจะเฮ็ดได้นี่
มีแต่เห็ด
นี่
มันแตก
โอ้ย
ดอกบ่ทันใหญ่คักเนาะ
มันเบิ่งไว้แล้วเดินแต่นี่ฟ้านี่แนวนี่มันจังรู้จักเด้
แม่นจ้ะ พี่
ถามเป็นหลังเนี่ยเห็นบ่
อืม นี่นี่นี่
อืม
พี่นี่เฮ็ด
นี่ เนี่ย
แต่เห็ด
โอ้ย
มันเฮ็ดตัวฝายมัน เฮ็ด
อ่ะ
อันนั้นแม่มันก็อ่อนอยู่แล้วล่ะ นี่ก็มัน เดือดเดือด
ได้แหละพี่
ปฏิเสธ
ใคร
บ่รับสาย
แม่บ่
แม่โทรมา ขอถ่ายคลิปก่อน ผู้น่าเพิ่นมาเอาก่อนพี่น้องเอ้ยดอกเห็ด
อืม
ทั้งฝายทั้งหนังมีแต่ดอกบักใหญ่ อ้าวเนี่ยแต่คนเคียงครับคน
นี่
อืม
ตาเขาเบิ่งเองมันสิ
นี่พี่เดี๋ยว
เอ้า
เห็นอยู่แล้วจะว่าตา
เดี๋ยวว่าจะนั่น
มหกรรม
บ่จับเห็ดนี่
มันสิหลง
ที่แรกตาบ่จับเห็ดนี่
แตกบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
ว่า
จ้ะ
นี่นี่นี่
พี่บ่นี่เห็นมันแตก
นี่เนาะ เขาจิ้มมันขาด
นี่ว่าตัวมันรวม
อืม
หลานบ่เคยหาเห็ดพี่น้องเอ้ยมาลิ้นลงมาหานำ
รวมไปเลย
หน้าบ้านเนาะ
หน้าบ้านบ่ไกลเด้อครับ
นี่มันเยอะว่ามันควรหรอ
ม่วนเพิ่นแหละ ใช่โอ้ยพี่พี่พี่น้องพี่ มันแตกลายได้เฮาเหยียบไปเนาะ
แม่นจ้ะ
มันแตกบ่ใหญ่ครับ
กินเอกมันว่ามัน
เลาะ
อืม
เฮ็ดพอนางกับบ่ให้พ่อฝ่ายที่ลงไปเลาะเฮ็ดพอนางเหลือเนาะ
คงมันขยัน
พี่พี่
หากินไกลบ้าน แต่ว่าเฮ็ดละโงกคั่นบ้านบ่าวโจทุกไทดับพี่น้อง
อื
แล้วเราไปอยู่ตาเองนั่นน่ะ
เฮ็ดละโงกสงสัยดับ บ้านบ่าวโจ ตาเลยเด้
เขาเคยเห็นอยู่เขาต้อง
แตกแนวแล้ว
เฮ็ดเพาะนี่พอยังพอได้เล่มอยู่
พูดต้องบ่คือเฮ็ดหนัง
ไอ้พี่พี่สาวสาว
เอาแว่นเสือเขาจะเอา
ห้อยแตก นี่คือแตกพี่น้องเอ้ย
เออกินแล้วเออ
ร้านหน่อยคอยบ่รู้จัก
แต่มันดอกไง
สอนกันก่อนเอามาเรียนรู้งานครับ
นี่ กิ่งมากแต่ว่าเอานี่
เรื่อยไปอีกมีอีกนะ
ไป
เออหั่นแหละหั่นแหละแถวนั่นแหละ
รู้
มี
มันจะเห็น
บ่จัก
นะเพาะ
ขาวๆ
หอดเฮ็ดมันเป็นมา
อุ้ยมันที่ดินมันหลายเว้ย
มาเรียนรู้วิธีหาอยู่หากินพี่สาวสาวสาว
นี่ที่เรียนรู้ให้อีกกล่าวว่านี่
สาวพี่พี่
โอ้ย จะสาวหลาย
เรียนรู้ให้
แม่นบ่
ฮัลโหล
การตามบ่จับเฮ็ดกันบ่จับ
ตอนนั้นแหละอย่าฟ้าวห่วย
ตามนี่
อ่ะไปครับ อาสาวอ่ะ
ก็จะกิ่งไปแล้วก็บ่เอามันอยู่ในดิน
อืมสองดอก เอ้ย
ตาไปมามันจะจับเฮ็ดเอง
มีอีกดอกหนึ่งฮะ มองหันมีอีกดอกหนึ่งเออฮะ
ก็เสียสาย
มันบ่เคยพอหนังมันถึงงองเอาจากดิน
ฮะนี่ยัง
อ่ะเท้าไปเท้าไป
พี่สาวเฮ้ยนี่นี่นี่
อุ้ย ล้างดีๆต้มหน่อยจังนั้นเนาะ
จมเกลือนะอุ้ยอ่อนๆหนึ่งได้ฮะ
อุ้ยสาวทิสาว
สอนเคลียร์น้อยเดียวก็แตกเลย
อีหลาขาเลาะได้นี่
ล้างไว้ดีแล้วก็ค่อย
โอ้
ก่อยเนาะ คืออีบ่
ผัดแซ่บเด้
พัดอืม
ผัดนี่ผัดกะเพรานะพ่อ
นี่ หากินไก่บ่นี่ หากินตีนบ้าน <laughs> ใส่ข้างทาง มันแตกเปิดออก
เฮาย่านเฮาอันนี้ก็สิเอาดามมันนี่ นั่น อืม
มันโคนเลย เห็ดเพาะฝ้ายนะครับตัวนี้
โอ้ก็เป็นเห็ดเพาะนางแห้งนี่คักเนาะ
ห่วย
โกยเอาโกยเอาตัวได้นี่ อืม อืม ใช่ล่ะ เบิดบ่
ไปครับมันแตกมันแตก
อืม สิแก่แล้วบ่นี่
มันมีเกเห็ดเพาะฝ้าย
ยังเด้เนาะ
อยากสิเก ผัดกะเพราเนาะ คือหันเฮียมือเลย โอ้ที่ เจ้าคนลืมคนลืมขากล่องไว้ ว่ามือมาจับมือไว้สั่น ไปครับ เอา
อื้อหือ
แตกขึ้นข้างหน้า แต่บนข้างหน้าคู่
แต่ก็น่าเนาะนี่
คู่ท่า
ขนาด
เออขนาดเนาะเออคะเน มันขนาดคะเน
แม่
หนูเห็นรอยมันแตกไหมหนู
เห็น
เออจัดการเลย
พูดเพราะๆลูกพูดเพราะๆ
เจ้าน่ะเห็นไหมรอยมันแตกขึ้นไปข้างบนกันนะ
ไหน
มีแต่เห็ดตัวนั้น
เราไม่เห็นแล้วมันอันน้อยเนาะ โอ้
ไปครับหาพี่สาวพี่
เอา เอาตั้งแต่ก่อนบ่
ข้างล่างพี่เออฉันบอกตั้งแต่คนเหยียบเรื่อยมาเออนั่นละ
อันเดียวนี่บ่ อันเดียวโอ้ มาพี่
ใช่เลย พี่ครับ <laughs> บ่ไรบ่ไรอย่ามาตัว
<laughs> ลานก็โอ้ย จะเป็นโหด
แต่อย่าแต่บ่ได้เฮ็ด
ไป
ขึ้นมาข้างบนพี่ดิ ไปใส่
ใส่
นี่นะ แตกๆอยู่แม่นบ่ตัวนี้ นั่นนี่เอ้ย
นี่บ่ โอ้ย ใส่ ห่วย
แม่นบ่เด้อ
พี่เท้า โอ้ยพี่เท้าบ่
นี่จ้ะ เมียนนะแตกๆงัดเลย งัดเข้าไปเออ
ดอกบัวใหญ่เนาะกำลังออกเนาะ
ดอกบัวใหญ่ ฝั่งนี้กำลังออกพี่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 ท้าพี่
นี่บ่
เมีย นี่มันแตกๆเออ โอ้ยดอกเห็ดบ่ทันใหญ่อยู่
อืมมันกำลังออก
หันตัวเทิงน่ะแตกตัวเทิงน่ะเออ
กำลังออก
กำลังออก ผู้ใดขึ้นบนคือแม่นตัว
อืม
งัดออกมาเลย
โอ้ยเห็ดกำลังออก
อ่อนๆเด้อครับ
มาจนน่ะ
นี่บ่แม่น
แม่นอยู่บ่
เป็นดอกหน่อยเนาะมันยังออกกำลังออกใหม่ครับ
แม่นจ้ะ
ไปครับ
พี่
เอา
เบิดพี่
เอาขีมเจ้าอู้ดอกทางงามมือดอกทางนี้ ยับไปเนี่ย
ห่วย <laughs> จนจะคอบ่เลยนะ
อู้
พี่ จะเฮ็ดตัวนี้
แล้วว่าจังไดครับ โอเคแล้วปะ
โอ้ยเห็ดเผาะ
อันนี้ดอกนะได้เคลียร์ได้สูนเพิ่น
นี่บ่
เพิ่นสิแห้งเด้อ
นี่บ่
เมียนตัว
อืม
พูนแตกๆในไตใหม่ๆ
นี่ดิ
พี่พี่
ฮะ แม่นอยู่บ่
เจอแล้ว
ลองเบิ่งบ่ เอ้า เผา
เอ้า
นี่บ่
จ้ะ นี่ผนังมัน <laughs> ผนังให้หน้า
ใช่
นี่ไงเออ
เอานี่บ่
ใส่เลยดอกมา อยู่ถึง
อ่ะ อุ้ย
ไปครับเอ้า
นี่บ่
เมน
ขี้แห้งเลย เพิ่นอันนี้ อันโยน อืม แน่
ใช่เลย
นี่ ว่ามันบนบ่แม่
พี่ได้สาว นี่นี่นี่
ฮะอยู่บ่
นี่
เฮ้ยอยู่บ่
เมียนนะนี่หักมาแล้ว ดอกบักไงแล้ว
มีคนเพิ่นมีเพิ่นมาเคลียร์เพื่อเฮาอยู่เนาะ มาเคลียร์ก่อนหน้าเฮาก็มี
เมียนอุ้ย อ่อนเลย นะครับ
อุ้ยแต่เฮ็ด
อ่ะสาวเอาตัวลมไปก่อน
อุ้ยหมุน เจ้าเด้นี่เอามือ
เอามืองัดเบิ่งแล้วมันเป็นเอียงเตะ นี่แตกๆนี่ ไปครับตะโกนโอ้ยพอดงมันปะนี่
ใช่แหละ มันคุยซื่อๆบ่บ่าวโจนัส
อุ้ยลงมาลุมเมนเบิดแตกนี่
ไอ้
เห็นเลยนี่ เออ พูด
หือ
เหยียบเลย
ไอ้
นี่กระตาทับอยู่นี่เฮ็ดละแตกนี่
นี่บ่
เออ
โอ้
งัดออกมา
ว่าซั่น เอาอะไร
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หือ
มีบ่
หือ
ตัวนะ
เฮ้ยเห็นอยู่บ่
แตกอยู่เลิกเนาะ
บ่ อืม
เอาละพี่เอาละพี่เอาทีเด็ดพี่พี่ให้น้องเขาเบิ่ง
หือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน่ะ เดี๋ยวพาว ใช้ ที่เด็ดเจ้าหั่นพี่บ่
พี่ดิ ที่เด็ดก่อน พี่
หืมดอก
นอนอุหุบ <laughs> เกลืออีกดอกบักไงโอ้ยดอก แนวนี้อุ้ยม่วนพี่น้องแนวนี้
อ่ะ ยามล้างอันติ
ใส่เครื่องปัด <laughs> ที่เพิ่นแตก
ลานเขายืนเบิ่ง
ไม่เห็นบ่เหลือ ฮะ ตาบ่เห็นเห็ดบ่ โอ้ยบักหน่อยบ่เห็นเห็ด เบิ่งนี่น่ะส้มงัดเอากันเอา
ขอกระตายนี่เด้อ ได้เลยได้แน่
นั่นแหละแถวมันนั่นแหละแตกๆแม่นเบิดล่ะ
อือหือ
นี่ลงมาลุมพี่บัดนี้ เบิ่งเพิ่นแตก จนขึ้นโคนพี่น้องเอ้ย
อือหือ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งจุ่มนี่เบิ่งจุ่มนี่ เบิ่งจุ่มนี่ อืม
เหยียบไปเหยียบมา
ปีนขึ้นรถ <laughs> ปีนขึ้นรถโอ้ย
อ่า
กำหนึ่งดอกเห็ด เอ้ยพี่เฮียลงมาพี่สองดอกพี่ อือหูหูดอก
อยู่ในขี้เหอะ อยู่ในป่าหัวปลาเจดหัว
ใส่อีก
นี่ดินี่นี่นี่ นี่
อืม
ลุมมันเป็นกระเมียนเด้อ
ไป
เรามีกี่
นี่นี่
นี่บ่
ดอกก็เรานี่ไง
เออ
เป็นบ่เลย
แม่นนี่บ่
อืมตัวนี้สิแม่น
ตาสายตาไปลงเลย สายตาบ่ค่อยมี สายตาประมาณเลย สายตาไปลงหาเห็ด แต่หาให้ปวกกันนะ
ยังบ่สแกน
หาให้ปวกก็หา
บ่สแกนสายตา
ยังบ่สแกนเฮ็ดปานใดสายตา
มือใหม่มือใหม่ผ่านใหม่
อืมแค่นี้แล้วเดี๋ยวผ่านสนามหนึ่งแหละ
<laughs>
แต่ว่าที่สองอาจจะชื่อไปใหญ่เลย
อืม เอาเลยไปใส่ได้เอา
แตกไหม โอ้ยดอกเห็ด
อือหือ
ดอกไม้ออกเป็นดอกเก่า
มึงตัวนี้จักใหม่จักเก่าอยู่นี่ งัดใหญ่ๆเลย ผัว <laughs> งัดตั้งผัวอุ้ยดอกใหม่ตัว
ดอกไม้อะเนาะ อืม
โหดอกมันนี่
อืม
เหมือนก็ฝ่าผ่านสนามหนึ่งแล้วเนี่ย
ได้แน่
ออกไปบ้านนี้
บ่ทันมัน
ก็วงแรกเลย ตาดีขนาดแบบไม่จับเห็ด
แม่นอีหลีโอ้ยเสียจ้ะ
เออแม่นอีหลีโอ้ย
บ่คิดว่าเพิ่นสิแม่น
บ่แม่นบ่แม่นพี่น้องเอาสอนเคลียร์เบิ่ง
จับเห็ดแล้ว
ขาดใหญ่เลย
เคลียร์ซื่อๆ เพิ่นนิ่มเพิ่นอ่อนเนาะ พออันน่ะ พอฝ่ายบ่เพิ่นว่า มันแซ่บเด้อเนี่ย
ไปครับ นี่
แม่แต่อย่าเอาหอยแม่แต่ให้อย่าให้หอยออกนะลูก
จิ้มเอาหนูจิ้มเอา
ไหนอะ
นี่แหละหนูจิ้มเอานี่นี่เห็ดมันอยู่แนวนี่
จิ้มเอา เออเคลียร์เอาดีๆลูกล่ะ
เออ จิ้มงัดลงไปเลิกๆจิ้มลงไปงัดขึ้น เออ
ใช่
ไปโอ้ยพี่น้องเอ้ยผลงานมื้อนี้ถึงจะเป็นพอฝ่ายแต่ก็งามสาวสกลเนาะเต็มกระตาได้ครับ <laughs> นี่สาวสกลเกียร์เบิ่งขูดออกแล้วครับขาวคือมันสับมันอีหยังเนาะ
อืม เบิ่ง
มันเผามันอีหยังเขาเอิ้นเนาะนี่ครับพี่น้องครับ
มัน
เต็มตาอาญะได้ครับนี่ จะได้เขามาแล้วเป็นกำลังใจให้บ่าวโจนำเด้อครับผมเขามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ๆจากบ่าวโจนะครับผมวันนี้บ่าวโจกับภาษาสกลขูดเฮ็ดออกแล้วครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ